สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาดูชะตาชีวิตนะคะของตัวละครเอกซึ่งเป็นผู้หญิงในเรื่องปิศาจราตรีกันบ้างนะคะก็เน้นๆไปที่แม่ทัพหญิงหลี่ซวงของพวกเราอยู่แล้วนะคะรับบทนี้โดยคุณซ่งอี้นั่นเองค่ะในเรื่องก็มีหญิงสาวนะคะตัวละครที่สำคัญมาหลายตัวอยู่นะคะก็จริงๆแล้วความสวยก็มีความออร่านะคะในหลายๆแบบด้วยกันนะคะสำหรับในเรื่องนี้เป็นแนวโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์นะคะก็มีปนปนแฟนตาซีมาด้วยแวมไพร์มาด้วย <laughs> อะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็นวนิยายต้นฉบับนะคะก็เป็นของคุณจิวลู่เฟยเซียงนะคะเป็นนามปากกาที่คนไทยเองก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะอย่างพวกเราชอบปัตตภีไร้พ่ายใช่ไหมล่ะเออก็เป็นของคุณจิวลู่เช่นเดียวกันแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องเลยนะคะซึ่งแน่นอนนะคะเหล่าบรรดาผู้จัดก็ไปแย่งซื้อลิขสิทธิ์มาจากคุณจิวลู่เฟยเซียงทุกเรื่องแหละอันหวานคิดว่านะคะ <laughs> โดยเฉพาะคุณจางจื่ออี้นะคะก็ไปซื้อมาแทบจะหมดวงการนักเขียนแหละเออก็เรียกได้ว่าเอามาสร้างสร้างสร้างนะคะก็จะได้มีชื่อของบริษัทร่วมสร้างอยู่ด้วยเพราะว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นั่นเองค่ะเอาละค่ะเรื่องนี้นะคะก็สร้างความประทับใจนะคะให้กับผู้ชมมากมายเลยนะคะคนชอบในเรื่องราวของความรักนะคะเสิร์ฟกันประมาณนี้เลยแล้วก็เรื่องนี้คุณเฉิงเหลยเองนะคะก็ได้แสดงความสามารถในอีกหลากหลายมิติเนาะเรื่องนี้ยิ้มบ่อยนะคะเพราะว่าในบทของจินอันต้องเป็นชายใสๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใสๆแต่ไม่โง่นะยูเป็นเป็นบทที่มีความฉลาดแล้วก็สามารถจะเคลียร์ปัญหาให้กับนางเอกได้หลายอย่างเหมือนกันจนบางครั้งรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงแม่ทัพของพวกเราโง่กว่าจินอันหรือเปล่า <laughs> จินอันนั้นแดจาวูอยู่นะคะคือความทรงจำไม่อยู่อะไรเงี้ยก็แซวๆไปนะเพื่อนๆไม่หรอกมันก็เป็นไปตามเรื่องราวนั่นแหละเพื่อนๆเออแล้วแต่ผู้กำกับบีฟมาอย่างไรนะคะตอนจบนะคะของตัวละครหญิงสำคัญสำคัญหลี่ซวงก่อนเลยนะคะนางเอกของเรื่องค่ะก็ผู้ที่เป็นที่รักในละครเรื่องนี้นะคะมีผู้ชายหลายคนที่รักหลี่ซวงมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งองค์รัชทายาทซึ่งต่อไปก็คือจักรพรรดิของแคว้นต้าจิ้นนะคะแล้วก็มีพระเอกของพวกเราทั้งสามตัวตนเลยนะคะโอ้โหงงไปหมดค่ะจินอันนะคะต้วนเอาเติ้งแล้วก็มีฉวนอีเคอร์นะคะก็รักผู้หญิงอยู่คนเดียวก็คือรักหลี่ซวงของพวกเรานะคะแล้วก็พอนางเอกใส่ชุดเกราะนะคะก็หลบได้ชึ้ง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 เลยนะคะพอถอดชุดเกราะออกก็มีความอ่อนโยนแบบผู้หญิงผู้หญิงนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะตอนที่อยู่เคียงข้างซึ่งกันและกันกับจินอันก็แบบ ก็ยังไงดีล่ะก็หญิงสาวเนาะที่แบบไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกับผู้ชายแล้วพอใกล้ชิดกับจินอันก็เป็นไปได้ที่จะมีความอ่อนไหวอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ที่สำคัญพวกเขาก็ฝ่าความเป็นความตายฝ่าฟันอุปสรรคอันตรายมากมายไปด้วยกันค่ะก็ค่อยๆตกหลุมรักกันไปนะคะอย่างซึมลึกไปเรื่อยๆค่ะเมื่อจินอันฟื้นคืนความทรงจำแล้วนะคะก็พบว่าตัวเองเป็นใครอะไรยังไงนะคะก็เรียกได้ว่าคู่รักทั้งคู่ก็ต้องถูกบังคับให้อยู่กันคนละฝั่งนั่นเองนะคะ แล้วก็ในตอนจบในนวนิยายต้นฉบับเนาะจบดี happy นะคะก็บอกแล้วคือพระเอกก็ไม่เอาอะไรแล้วในเรื่องของอำนาจในเรื่องของตำแหน่งตำนงอะไรก็ไม่เอาแล้วนะคะส่วนหลี่ซวงของพวกเราก็ไม่เป็นแม่ทัพแล้วเพราะว่าแผ่นดินมันก็สงบสุขแล้วทั้งสองแผ่นดินเนี่ยมีสัญญาสงบศึกอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วทั้งคู่ก็ถอนตัวออกมานะคะแล้วก็ไปท่องยุทธภพกันแล้วก็เรียกได้ว่าท่องเที่ยวไปสร้างครอบครัวไปแหละเพื่อนๆก็มีความสุขแบบโรแมนติกนะคะนี่ก็ต้องบอกว่าบนเวยป๋อนั้นเขาลือกันว่านางเอกของพวกเรากับพระเอกนั้นจะตุยนะเพื่อนๆซึ่งณจุดนี้จริงๆรับไม่ได้นะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบในเวอร์ชั่นเวยป๋อเนี่ยแอดวานจะมาบ่นบ่นบ่นนะคะสามวันติดต่อกันเลยนะสำหรับเรื่องปิศาจราตรีนะคะอยู่จะเปลี่ยนทำไมล่ะในเมื่อนิยายต้นฉบับมันก็จบดี happy มากๆอยู่แล้วนะคะถ้ามาเปลี่ยนก็ต้องโดนบ่นบ่นบ่นเหมือนเรื่องนั้นบ่นไม่ถนัดไอ้ใบไม้อะไรนะผลิใบที่มอดไหม้นะคะที่คุณหลิวเฉียอี้แสดงคู่กับคุณอู่จินเหยียนพอดีโยดุเขาดุไงก็เลยไม่ได้ออกมาบ่นจริงๆแล้วในนิยายต้นฉบับเพื่อนๆไปฟังได้เลยนะคะเรื่องนั้นจบดี happy โคตรๆเลยนะคะนางเอกของพวกเราฟื้นขึ้นมาแต่พอมาเป็นในเวอร์ชันละครไม่รู้ว่าจะต้องเปลี่ยนทำไมเนาะให้ตายนะคะ <laughs> ให้นางเอกตายไปก่อนแล้วจากนั้นต่อมาพระเอกของพวกเราก็รอวันตายตายตามนางเอกไปโอ้ยละครอะไรนะคะงงไปหมดค่ะเรื่องนี้ก็ไม่เอานะเรื่องนี้ไม่เอาอย่างนั้นนะคะเพราะว่านิยายมันเป็นอะไรที่สุขนะคะเป็นแบบสุขนิยมอยู่แล้วนะคะก็ไม่อยากจะให้เป็นแบบที่เวยป๋อ spoil มาค่ะนี่ก็เป็นอันว่านะคะถ้าเป็นแบบเวยป๋อคือหลี่ซวงก็เลือกนะคะที่จะตายไปพร้อมกับพระเอกของเราโดยใครตายก่อนนะคะเวยป๋อบอกว่าพระเอกตายก่อนเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยตายตายตายมาที่เพื่อนนางเอกกันบ้างนะคะในฐานะของนางรองแน่ๆเลยฉินเย่ของพวกเราค่ะฉินเย่นั้นนะคะไปรักคนที่เขาไม่ได้รักตัวเองไงเพราะว่าทหารคนนี้ก็รักนางเอกของพวกเราอีกนะคะจี้จี้หลังใช่ไหมคะจี้หลังซึ่งก็รักนางเอกของพวกเราอยู่นะคะฉินเย่นี่ก็รักเขาอยู่ข้างเดียวนั่นเองค่ะก็ด้วยเหตุผลหลายประการนะคะก็กลายเป็นว่าความรักของนางไม่ได้รับการตอบสนองนะคะอย่างไรก็ตามนางก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะมีความสุขได้ในลักษณะที่โอเคได้เห็นเขาได้อยู่ข้างๆเออได้เห็นเขาอยู่เป็นประจำก็ถือว่ามีความสุขแล้วถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับความรักตอบสนองจากผู้ชายที่ตนเองรักนะคะอู้แต่แล้วจบแบบปวดๆเนาะต่อมานะคะบทของเสี่ยวเตี๋ยค่ะเสี่ยวเตี๋ยน่าจะเป็นตัวละครที่แบบมีความสุขเนาะแบบเรียบง่ายเธอเป็นแบบนางเป็นคนใจดีนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่สนิทกับหลี่ซวงมากๆเลยนะคะหลี่ซวงนั้นเออเอ็นดูเสี่ยวเตี๋ยเหมือนเป็นเออเป็นน้องสาวอะไรเงี้ยนะคะแต่โดยตำแหน่งแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นสาวใช้ก็น่าจะได้ <laughs> เป็นสาวใช้คนสนิทนางเอกของพวกเรานะคะตัวละครตัวนี้นะคะก็ออกมาเพื่อให้พวกเรารู้สึกสดชื่นแจ่มใสนั่นเองค่ะแล้วก็แน่นอนจบลงอย่างมีความสุขนะคะไม่ได้ตุยไม่ได้เสียใจอะไรนะคะเพราะว่ามีคู่ไหมมีคู่นะคะได้พบรักแท้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเรียกได้ว่าเสี่ยวเตี๋ยก็มีความสุขเป็นผู้หญิงที่เป็นตัวละครที่มีความสุข มากๆเลยแล้วก็ชีวิตไม่ค่อยมีดราม่าอะไรเพราะว่าดราม่าก็ยกให้นางเอกไปนะแล้วก็อีกหนึ่งตัวละครก็คือฉินเย่ก็เอาไปเลยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเสี่ยวเตี๋ยแบบจบดี happy มากเลยนะคะเอาล่ะค่ะนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นการจบที่แตกต่างกันนะคะของผู้หญิงสามคนนะคะในเวอร์ชันเวอร์ชันอะไรดีนิยายต้นฉบับแล้วก็เวอร์ชันละครด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนาะวิธีที่ผู้หญิงจะฝ่าฟันอุปสรรคแห่งความรักไปได้เราก็จะเห็นแล้วว่าหนึ่งอาจจะต้องเสียสละนะคะหรือไม่ก็สองก็คือไม่เป็นไรแค่ขอให้เห็นแล้วก็อยู่ใกล้ๆก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องได้ความรักที่จะมากระตอบกลับมาอะไรแบบนี้นะคะหรือไม่ก็ยังไงดีหรือไม่ก็เออเป็นแค่รักษามิตรภาพเอาไว้แบบเงียบๆเป็นเพื่อนก็ได้อะไรก็ได้ก็เป็นวิธีการแสดงออกของผู้หญิงนั่นเองค่ะเอาละค่ะอยู่ที่ว่านะคะทำแล้วมีความสุขหรือเปล่าในสถานะนั้นๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้เป็นยุคที่ผู้หญิงก็มีความมั่นใจด้วยก็ส่วนใหญ่ในละครก็จะใส่มาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็เชิดๆไปนะ <laughs> ไม่มีไม่มีเรื่องไม่มีตัวไหนเชิดๆสำหรับในเรื่องนี้นะคะก็มีแต่ส่วนใหญ่แล้วก็บอกแล้วว่าตัวละครที่สมหวังก็จะมีนางเอกแล้วก็เสี่ยวเตี๋ยส่วนอีกหนึ่งตัวละครก็อยู่ใกล้ๆนะคะกับผู้ชายที่ที่นางรักไปแต่ว่าเขาไม่รักนางเขารักคนอื่นอยู่นั่นเองค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆเลยอย่าลืมติดตามชมกันสำหรับปิศาจราตรีค่ะดูได้ที่ ไอชีอี Thailand นะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ